ครึ่งปีหลังเนี่ยปายขอนับตั้งแต่เดือนกรกฎา
กรกฎานะ
นะคะ กรกฎาเป็นต้นไป
ครับผม
นะคะเดือนกรกฎาสิงหา
ครับ
ดวงเมืองเนี่ยคนที่จะมาโดนหนัก น่าจะเป็นฝ่ายกทม น่าจะเกิดเหตุอะไรทำให้ผู้ว่ามีปัญหา ทีนี้สิ่งที่จะเกิดก็คือ 1 แผ่นดินไหวมาอีก
มาอีกเหรอ
ใช่ค่ะผลจากแผ่นดินไหวตรงนี้
อ๋อ
แล้วฝนตกไอ้ซากฝุ่นซากอะไรที่มันอยู่ข้างบนเป็นตะกอนนานนะคะมันเขย่าเขย่าเขย่าแล้วมันก็ตกลงท่อทีนี้ที่ท่านพาคนมาลอกกันไว้อะลอกไม่หมดลอกไม่ทัน
ครับ อืม
ก็จะกลายเป็นน้ำขุ่นน้ำมันก็จะหนา
น้ำขุ่น
จากที่คำว่ารอการระบาย
อ่าฮะ
มันก็ระบายยากขึ้นอาจจะ 2-3 เท่าตัวใช่
กรุงเทพกระทบแล้วจังหวัดอื่นๆเนี่ยโดนด้วยไหม
มีค่ะ
มีนะ
แต่ว่าครั้งนี้ตึกอาจจะไม่ถล่มเหมือนที่ผ่านมา
ครับผม
แต่ว่าตึกที่คนมีบาแข็งแข็งคนทำงานมีชุดฟอร์มอะไรพวกนี้
อ่า
มันจะร้าวหนักมากเลยน้ำลดตอผุดแต่อันนี้น้ำมาตอก็ผุด
อ๋อพูดอีก
<laughs> มันก็ผุดกันเข้าไปใหญ่อย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือก็จะมีข่าวออกมาช่วงหนึ่งถึงเวลาหายเกลี้ยง
ครับ อืม
เปลี่ยนประเด็น